สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักเกษตรทุกๆท่านเนาะจ้าพบกับยายราญอีกเช่นเคยเนาะจ้าในช่องยายราญเกษตรยุคใหม่มื้อนี้ยายราญมาอัปเดตเนาะจ้าราคาผักที่สวนเกษตรยายราญให้เพื่อนๆเนาะจ้าชาวเกษตรของเฮารับชมแล้วก็รับฟังกันเลยเนาะจ้ามาฟังกันเลยจ้า จ้าส่วนราคาของเนาะจ้าแต่ละจังหวัดแต่ละภาคเนาะจ้าก็บ่คือกันเนาะจ้า เพราะว่าบางพื้นที่เนาะจ้าก็ปลูกบ่ได้บางพื้นที่ก็สามารถปลูกได้เนาะจ้า ส่วนที่บ้านนามังเนาะจ้าตำบลสะพังอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเนาะจ้าของยายราญ ส่วนพื้นที่สวนเกษตรของยายราญเนาะจ้า ก็สิมีราคา พริกเนาะจ้าอยู่ที่ราคา1 กิโลกรัมต่อ50 บาทจ้า นี่ก็คือพริกที่สวนเกษตรของยายราญเนาะจ้าดกจ้าเก็บบ่ทันได้เสร็จแต่เมื่อวานนี้ มะเขือเทศก็เก็บบ่ทันได้เสร็จจ้า ส่วนมะเขือเทศเนาะจ้าหรือว่าบักเขียวใส่ส้มตำบ้านเฮานี่แหละจ้า20 บาทต่อ1 กิโลกรัมจ้านี่จ้า เขือเทศเนาะจ้า ส่วนกะหล่ำปีเนาะจ้ากะหล่ำหัวบ้านเฮานี่แหละจ้าราคาอยู่ที่4 บาทต่อ1 กิโลกรัมจ้า นี่จ้ากะหล่ำ ส่วนต้นหอมเลยเนาะจ้าบ่เป็นราคาจ้าอยู่ที่10 ถึง 20 บาทต่อ1 กิโลกรัมจ้า ส่วนดอกหอมเลยเนาะจ้า40 บาทถึง50 บาทต่อ1 กิโลกรัมจ้า ขึ้นช่ายเนาะจ้า40 ถึง 50 บาท ต่อ1 กิโลกรัมจ้า ส่วนชีหอมเนาะจ้า10 บาทถึง 20 บาทต่อ1 กิโลกรัมจ้า ส่วนบักเขือเทศเนาะจ้ากะ อยู่ที่20 บาทต่อ1 กิโลกรัม พริก50 บาทต่อ1 กิโลกรัม กะหล่ำ4 บาทต่อ1 กิโลกรัมเนาะจ้ามะเขือเนาะจ้า13 บาทต่อ1 กิโลกรัมจ้า จ้าส่วนมื้อนี้ยายราญกะสิลุยงานต่อจ้า เก็บพริกต่อเนาะจ้าเพราะว่าเมื่อวานนี้ ยายราญเก็บบ่เสร็จจ้าพริกกับมะเขือเทศ ราคาพริก50 บาทนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้า อยู่ได้เนาะจ้าถือว่าราคาดีอยู่บ่ต่ำเด้อจ้า ราคา50 บาทนี่บ่ต่ำ ถือว่าสูงอยู่ เฮาก็ลุ้นละจ้า <laughs> ว่าสิอวยลงหรือว่าสิขึ้นเนาะจ้าจังใดเฮาก็สิสู้ไปนำกันคือเก่าละจ้า นี่ละจ้า จ้าส่วนคลิปนี้เนาะจ้าก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ยายราญเกษตรยุคใหม่เนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ยายราญกะ ขอตัวเก็บพริกก่อนเด้อจ้า